โรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะร่วมกันลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยร่วมกับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยและสำนักงานภูมิภาคทะเลใต้จังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้นายมามาพีสกรีวาแมรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะไปเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาระหว่างโรงพยาบาลหาดใหญ่กับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยและสำนักงานภูมิภาคทะเลใต้จังหวัดสงขลาเพื่อร่วมกันประกาศความสำเร็จในจังหวัดสงขลาของรูปแบบความร่วมมือระหว่างรัฐและภาคประชาสังคมในการจัดการปัญหาเอดส์ระดับจังหวัด รวมถึงการเปิดตัวบริการตรวจและก็รักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ภายในวันเดียวณศูนย์สุขภาพชุมชนหรือคลินิกเทคนิคการแพทย์ฟ้าสีรุ้งหาดใหญ่เพื่อให้กลุ่มประชากรในพื้นที่จังหวัดสงขลาสามารถเข้าถึงบริการสุขภาวะทางเพศได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นและลดการส่งต่อเชื้อสู่ผู้อื่น โดยการเปิดตัวบริการนี้นะคะถือเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในการให้บริการ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดสงขลาโดยได้รับการสนับสนุนจากองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาโครงการ EPIC ประเทศไทยภายใต้การสนับสนุนของ USAID และการดำเนินงานขององค์กร Family Health International สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน HIV สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 สงขลาและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐองค์กรภาคประชาสังคมที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ของประเทศไทยเพื่อยุติปัญหาเอดส์ในประเทศไทยภายในปี 2573 ซึ่งสำหรับสถานการณ์โรคนี้ในประเทศไทยนะคะบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเฉพาะในพื้นที่มีผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ประมาณ 3-4,000 รายโดยเป็นการเข้ามาตรวจเกือบ 100 รายต่อวัน โดยพบว่าในพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะยังมีอัตราการเสียชีวิตค่อนข้างสูงเช่นโรงพยาบาลสตูลหรือโรงพยาบาลนราธิวาสซึ่งอย่างไรก็ตามโรคนี้นะคะบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดถึงแม้จะรักษาไม่หายแต่สามารถลดระดับของไวรัสลงได้แต่คนไข้นะคะจะต้องมาเข้ารับการรักษาและดูแลจึงจะสามารถดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของอายุรแพทย์โรคติดเชื้อโรงพยาบาลหาดใหญ่ค่ะ
จริงๆ คือด้วยตัว สถานการณ์ HIV เองอ่ะคือคนไข้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 พัน คือเฉลี่ยเนี่ยหมอก็คือมีตรวจก็ประมาณเกือบ100 คนต่อวันค่ะ แต่ว่าคือคนไข้อ่ะเขาดูแลตัวเองดีค่ะเขารู้สถานะของตัวเอง แต่ว่ามันติดว่าโรคพวกนี้มันยัง เหมือนสังคมยังไม่ค่อยยอมรับค่ะ มันยังตีตาอยู่ เราก็อยากจะลดปัญหาเรื่องการตีตาในแง่คนไข้กลุ่มโรคคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยเอดส์ค่ะ จริงๆคือไม่ได้น่ากลัว คือมันไม่หายก็จริงแต่มันรักษาได้ สามารถกดระดับไวรัส แล้วก็คนไข้เนี่ยสามารถดำรงชีวิตให้อยู่เหมือนคนปกติได้ค่ะ แล้วก็ลดการแพร่กระจายไปสู่คนอื่นได้ด้วย ซึ่งในคนไข้ที่มารักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เองเนี่ยเขามีความรู้แล้วก็เขาตระหนักถึงตัวโรคของเขาดี แล้วก็เขากินยาสม่ำเสมอค่ะ ซึ่งสถานการณ์ในของโรงพยาบาลหาดใหญ่เองนะคะ ใน songkhla คือพูดง่ายๆเลยใน songkhla เนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงค่ะ คือถ้าจะเป็นห่วงก็ในแง่ของ3จังหวัดค่ะที่มีอัตราการเสียชีวิตในคนไข้กลุ่มผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยเยอะอยู่ อย่างเช่นโรงพยาบาลสตูลนะคะที่เป็นปัญหาอีกอันก็โรงพยาบาลนราธิวาสค่ะ
คุณหมอคะหลังจากเราเปิดตัวในวันนี้แล้วความคาดหวังของเราเป็นยังไงบ้างคะ
คือความคาดหวังเราก็จะลดปัญหาในการติดเชื้อนะคะ ลดการติดเชื้อ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ โดยเฉพาะในคนไข้ที่ติดต่อในเรื่องซิฟิลิสค่ะ ที่ในระยะหลังเนี่ยโรคซิฟิลิสเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้นนะคะ อัตราการติดเชื้อซิฟิลิสเยอะขึ้น น่าจะเกี่ยวกับคนไข้เนี่ยไม่ตระหนัก แล้วก็ไม่ได้ป้องกันเวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะ